จะได้ไม่ส่งน้ำเลี้ยงไปที่ดอกและไปที่ผลของต้น ครับตรงนี้นะครับ คุณคิดว่ามะละกอใบเยอะจะติดลูกเยอะหรือเปล่า สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทยp.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีทำให้ต้นมะละกอติดลูกเยอะๆ ส่วนมะละกอที่ใบเยอะแบบนี้ คุณคิดว่าติดลูกเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ติดลูกเยอะเป็นอย่างไร มาดูต้นมะละกอต้นนี้เห็นไหมครับ ติดลูกเยอะมาก แต่ใบไม่ค่อยมีเลย เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำแบบนี้ต้นมะละกอถึงจะติดลูกเยอะ ใบไม่มีเลย ลูกใหญ่ลูกเยอะดูสิครับไงครับต้นนี้ลูกโคตรใหญ่ ลูกโคตรเยอะ ใบไม่มี ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีทำให้ต้นมะละกอติดลูกเยอะ ติดลูกใหญ่ทำอย่างไรนะครับสำหรับต้นมะละกอที่กำลังเริ่มติดผลผลิตเห็นไหมครับ และกำลังเริ่มติดดอก เราจะต้องนะครับนำกิ่งที่แก่ๆนะครับ ของต้นมะละกอที่อยู่ด้านล่างที่ยังไม่หลุดจากต้นนะครับ เด็ดออกเลยครับแบบนี้ นี่ครับ เอาออกนะครับ เอาออกเพราะอะไรนะครับ เราจะต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าต้นมะละกอนะครับ จะได้ไม่ส่งน้ำเลี้ยงมาสู่นะครับนะหรือมาที่ใบของต้นมะละกอที่แก่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ต้นมะละกอจะได้ส่งน้ำเลี้ยงนะครับ ไปที่ดอกและไปที่ผลของต้นมะละกอทำให้นะครับ ต้นมะละกอติดลูกดกและติดลูกใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นใบที่แก่ๆแบบนี้นะครับ ไม่มีประโยชน์เด็ดออกให้หมดครับ นี่ครับ เด็ดออกให้หมด และเราจะเอาไว้ตอนช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับเนี่ยสำหรับใบที่แก่ๆไม่มีประโยชน์เด็ดออกให้หมดเลยครับ เราจะเอาไว้นะครับ มาดูกันเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมีดอกของต้นมะละกออยู่นะครับ เราก็เด็ดใบนะครับ เฉพาะด้านล่างตรงนี้ออกนะครับ ส่วนที่ติดดอกไว้นะครับ เราจะไม่เด็ดออกนะครับ และคลิปนี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้เลยครับนะเรานำนะครับ ผมจะบอกอีกทีนะครับ เรานำกิ่งแก่ๆหรือใบแก่ๆของต้นมะละกอออกเพื่ออะไรครับ เพื่อลดน้ำเลี้ยงนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นมะละกอนะครับ ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ใบหรือว่าก้านของต้นมะละกอที่แก่แล้ว เพราะว่าไม่มีประโยชน์ เราเด็ดออกนะครับ ต้นมะละกอก็จะส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ดอกของต้นมะละกอ และ ไปที่ผลของต้นมะละกอที่กำลังติดนะครับทำให้นะครับต้นมะละกอที่กำลังติดดอกและติดผลนะครับ ติดดอกเยอะขึ้น และติดผลเยอะขึ้น รวมทั้งติดผลใหญ่ด้วยครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ดูสิครับต้นมะละกอกำลังติดดอกติดผลทำอย่างที่ผมทำนะครับ ติดผลใหญ่ติดผลดกรวมทั้งติดผลตลอดปีครับ